สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้หน้าเขาดูแบบว่าธรรมชาติมากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยนุกจะมาทำลุค makeup no makeup นะคะ หรือว่าแต่งหน้าให้เหมือนไม่แต่งหน้านั่นเองนะ ก็ไปดูกันว่าวันนี้นะคะแต่งหน้าง่ายๆแบบนี้แหละ จะใช้ขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญผิวใสมากนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่กำลังตามหา CC Cushion นะคะ ที่ให้การปกปิดค่ะยังไงไปดูกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ หนูก็อยากจะให้ผิวของหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื่นแล้วก็สุขภาพดีมากที่สุดนะคะ วันนี้จะใช้เป็นอันนี้ค่ะ Chia Seed Water นะคะ เป็นโทนเนอร์ที่แบบว่าใช้ฉีดหน้าค่ะ ก็ฉีดได้เลย แล้วก็วันนี้นะคะจะใช้ CC Cushion นะคะ วันนี้เนี่ยมี 2 ตัวเลือกมาให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะคะสำหรับ cushion นะคะ ก็มี cushion ที่ช่วยเรื่องความปกปิดเป็นพิเศษนะคะ จะให้ผิวที่เรียบเนียนสุดๆนะคะ แล้วก็ปกปิดรอยแดงแล้วก็รอยดำได้ดีมากๆนะคะ ตัวนี้ก็คือ cushion CC Cushion นะคะ Intense Cover High Coverage นะคะ ก็ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเรื่อง High Coverage แล้วก็ Brightening นะคะ จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยที่มีปัญหานะคะ ดูเรียบเนียนแล้วก็ยึดเกาะกับผิวได้ดีมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ ชอบใช้ BB Cushion นะคะ แต่ว่าหา BB ที่มันปกปิดไม่ได้สักทีนะคะ ก็อันนี้เนี่ยดีเลยดีมากๆเลยค่ะ คือใช้ไปถ่ายงานมาแล้วหน้าดีมากนะคะ ก็ชอบมากนะ เดี๋ยววันนี้จะใช้ด้วยนะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตอบโจทย์สำหรับสาวๆผิวแห้งนะคะสำหรับใครที่มีผิวแห้งเนี่ยแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็เป็นขุยๆ มันไม่ค่อยติดหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย CC Ultra Moist Cushion นะคะ ก็ เขาจะเป็นแบบช่วยเรื่องความชุ่มชื่นเป็นพิเศษนะคะ เอฟเฟกต์ของเขาก็คือ Moisture Coverage นะคะ คือปกคลุมด้วยความชุ่มชื่นมากๆนะคะ แล้วก็เป็น glow skin นะคะ คือผิวเนี่ยจะฉ่ำวาวถึงขั้นสุดๆ สุดยอดเลยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับสาวผิวแห้งที่ต้องการหน้าฉ่ำนะคะ ส่วนอีกอันเนี่ยสำหรับสาวๆที่ต้องการปกปิดหน้าเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าถึงเราจะเป็น makeup no makeup นะคะ เราก็อยากให้หน้าของเราเนี่ยดูเรียบเนียนกริบนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแดงตามแบบข้างๆจมูกนะคะ เราก็เลยจะใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือ High Coverage นั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยนะคะว่าแบบเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยคือมันยังมีความฉ่ำอยู่บนหน้านะคะ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็เรียบกริบเลยคือตอนแรกมีสิวตรงนี้นะคะ ก็เรียบนะ แล้วก็พวกรอยแดงนะคะ แล้วก็รอยคล้ำใต้ตาเนี่ยก็ปกปิดได้ดีเป็นพิเศษนะคะ ก็ตัวนี้ชอบมากคือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยออกไปข้างนอกมาใช่ไหมเราก็ทาไปถ่ายงานมานะแล้วก็พอแบบถ่ายออกมาแล้วมันประทับใจมากนะคะ ก็เลยสวยมากนะ ตัวนี้ดีมากนะต่อไปนะคะนุกจะขอลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็น Easy Cover Stick Concealer นะคะ ก็ คือตาดำนอนดึกนะคะ ก็ทาลงไปหน่อยนึงนะคะ ส่วนที่อื่นแบบไม่ต้องปกปิดแล้วอะเพราะว่ามันแบบโอเคแล้วนะ คือพอมันเป็น makeup no makeup นะคะนุกก็อยากจะให้มันเป็นผิวมากที่สุดนะ ต่อมานะคะเราจะใช้ soft เป็น cream blush นะคะ คือจะเน้นให้ใช้สีชมพูหน่อยนะคะ เพราะว่าหน้าของเราเนี่ยเวลาที่มันร้อนๆนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแก้มชมพูชมพูใช่ไหม ถ้าเป็นสีอื่นมันก็จะรู้สึกแบบ เหมือนแต่งหน้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ใช้เลย ตัวนี้นะคะทาออกมาเนื้อมันจะแบบบางมากๆนะ สวยมากให้ดู ทาไปช่วงหน้าแก้มอะค่ะ มันจะได้ดูแบบอมชมพูเป็นธรรมชาตินะ เห็นไหม แทบไม่เห็นเลยว่าแบบทา ไม่ใช่เพราะว่ามันสว่างไปนะ แต่ว่ามันไม่เห็นจริงๆแบบ คือมันธรรมชาติมากๆแบบดูดีมาก แล้วใช้คู่กันเป็นอะไรที่แบบเลิศมาก จากประสบการณ์จริงในวันนี้นะคะ จากนั้นนะคะมาเซตหน้ากันด้วยแป้งฝุ่นค่ะ เพื่อไม่ให้ตรงช่วงบริเวณ T-zone เนี่ยมันดู glow จนเกินไปนะคะ ก็ใช้แป้งฝุ่นเนี่ยเซตได้เลย หรือว่าใครจะถ้าเป็นคนหน้ามันนะคะ ก็สามารถทาทั้งหน้าได้นะ แต่ว่านกชอบแบบมันๆโกโก้อย่างนี้ก็ทาแค่ตรงจมูกนะคะ แล้วก็ข้างบนเปลือกตานิดนึงรวมไปถึงตรงคิ้วนะคะ มันจะได้ทำให้คิ้วกับตาเราเนี่ยอยู่ทนอยู่นานอยู่นานแล้วก็อยู่ทนขึ้นนะคะ มาต่อกันที่เขียนคิ้วค่ะวันนี้นะคะ เราจะใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นกันค่ะ ก็ มันจะดีกว่าตรงที่ว่ามันจะธรรมชาติกว่านะคะ ก็เลือกสีคิ้วที่มันแบบค่อนข้างอ่อนนะคะ หรือว่าตามสีผมของเรานะคะ วันนี้นุก็จะใช้ ที่มันค่อนข้างอ่อนหน่อยนะ เพื่อให้มันเป็นงานแบบดูไม่ตั้งใจมากนะคะ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันว่าก่อนเขียนคิ้วกับหลังเขียนคิ้วเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะ ก่อนแต่งกับหลังแต่งเนี่ย เน้นการแบบเติมเต็มมากกว่านะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบเขียนให้มันเป็นโครงมากๆนะคะ มันจะดูไม่ธรรมชาติค่ะ สำหรับคนไม่มีคิ้วนะคะก็ สามารถใช้สีเข้มนะคะระบายไปตรงแบบช่วงหางคิ้วได้นะคะมันจะได้ไม่หายนะคะคิ้ว จริงๆแบบแต่ง makeup no makeup นี่ยากนะ คือทำยังไงอะให้มันแบบดูธรรมชาติดูแบบไม่ได้หนาจนเกินไปนะคะแล้วก็ใช้สีเข้มนะคะมาทาช่วงหางคิ้วนิดนึงนะ เวลาแบบเผื่อต้องไปถ่ายรูปมันจะได้แบบ ดูมีเส้นคิ้วหน่อยนึงนะ ไม่ต้องเยอะเลยง่ายๆสบายๆนะคะ แล้วก็ใช้สีอ่อนนะคะมา ทาตรงปลายจมูกนิดนึงนะคะเพื่อให้ดูมีดั้งขึ้น ถึงจะธรรมชาติแต่ก็ดั้งอย่าหาย มีไว้บ้างเดี๋ยวไม่รู้จะเอาอะไรหายใจ ดั้งเมฟ นี่ หลังจากนั้นนะคะนุ๊กจะเขียนตานะวันนี้จะเขียนตาแค่ข้างในนะคะเป็น inner อย่างเดียวเลยนะก็จะใช้ gel liner แบบดินสอนะคะแต่ว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาล ทาลงไปข้างในเปลือกตาเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องตวัดเส้นใดๆเลยนะคะแค่เติมเต็มโคนขนตาให้มันโอเคก็พอแล้ว จากนั้นนะคะนุ๊กก็จะปัดมาสคาร่าค่ะเป็นมาสคาร่าแบบเพิ่ม volume เบาๆนะคะตัวนี้ ก็ไม่ได้ต่อขนตาให้มันยาวหรือว่าอะไรนะคะแค่แบบช่วยเรียงขนตาให้มันดูไม่พันกันนะคะแล้วก็ดูขนตาชัดขึ้นค่ะเราจะปัดแค่ขนตาบนนะคะอันนี้ขนตาล่างเราไม่เน้นค่ะ ทีนี้นะคะนุ้มีเทคนิคนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ ตาสองชั้นนะคะก็ถ้าอยากให้ตาชัดขึ้นนะคะแต่ว่าเป็น no makeup นะก็ใช้อายแชโดว์นะคะสีน้ำตาลแบบ matte matte อย่างนี้นะ ก็เนื้อของเขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบธรรมชาติหน่อยนะ นี้ นะคะใช้คัดเบ้าได้เลยเพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลที่แบบว่าค่อนข้างแบบดูธรรมชาติมากค่ะมันจะดูเหมือนเงาชั้นตาของเราจริงๆค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสาวทาชั้นเดียวนะคะก็สามารถทาลงไปได้เลย ทั้งตาก็ได้ก็เลยทาไป ส่วนตัวทาทั้งตาเลยนะคะเพราะว่าตาตี่ค่ะ ที่แบบไม่อยากให้ใช้เป็นแบบพวกวิงวิงเพราะว่ามันจะดูไม่ธรรมชาตินะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาทาลิปกันหน่อยค่ะวันนี้ใช้เป็นตัวนี้นะคะลิปเนี่ยจะใช้สีออกแดงๆนิดนึงนะให้มันดูแบบว่าสุขภาพดีนะคะดูแบบเป็นสีเชอร์รี่เชอร์รี่นะคะ ก็ทาเลยค่ะ จะใช้แบบแต้มๆอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันจะดูเนียนกว่า จริงๆ ถ้าแบบว่าเพื่อนๆชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถออกจากบ้านได้เลยแบบเป็น makeup no makeup นะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่พอใจนะคะ ก็สามารถใช้ไฮไลท์นะคะ ปัดเพิ่มลงไปได้ ตัวนี้เป็นไฮไลท์แบบสีสีนะคะ ก็จะปัดบริเวณตรงนี้นิดนึงให้มันดูเงาขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสายหน้าเงา หน้าไม่เงาเราไม่มั่นใจ <laughs> แค่นี้เลย แล้วก็ข้างบนปากนิดนึง นะ เท่านี้ก็แบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า มันเป็น makeup no makeup นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะ ส่วนตัวบอกเลยว่าชอบตัวนี้มากเลยที่บอกว่าเป็น CC Cushion แบบเป็น High Coverage and Brightening นะคะ ก็คือทาออกมาแล้วหน้ามันดีมาก คือหน้ามันสวยมากนะคะ คือแบบมันเป็นงานผิวที่มันปกปิดแล้วก็แบบดู glow ดูสุขภาพดีด้วยในคราวเดียวกันนะคะ คือดูหน้าใสมากๆนะ ไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย